วันนี้ออกมากินหมูกระทะที่ร้าน CJ หมูกระทะ อยู่เลียบคลองระพีพัฒน์ ทางเข้าหมู่บ้านฟ้าใส ร้านนี้จะเป็นแบบชุดนะคะ ชุดที่สั่งมานี่ราคา 300 บาท สำหรับ 3 ท่านขึ้นไปนะ กินรับรองอิ่มค่ะ ชุดหนึ่งก็จะมีหมูมาให้ มีผักมาให้ น้ำจิ้มนี่เติมฟรีตลอดค่ะ ส่วนเครื่องดื่มก็ตามราคาที่กำหนดไว้นะคะ มีไอศครีมเป็นของกินเล่นให้ฟรีค่ะ นี่ มาเป็นชุดแบบนี้เลย ทางร้านตั้งเตาให้เป็นเตาถ่านนะคะ ชิ้นแรก จัดไปค่ะ กุ้ง
แป๊บนึงลูก เดี๋ยวแม่เสียบให้
แล้วก็กุ้งอีกนะคะ จิ้มน้ำจิ้มแบบนี้เลยค่ะ ชิ้นต่อไปนี่
อันนี้ลูก
ตับค่ะ ดูความสดของตับกัน จิ้มน้ำจิ้มแบบนี้เลย ตับสดมากค่ะ หวานอร่อย ต่อด้วยหมึกกรอบค่ะ จิ้มน้ำจิ้มลงไป อร่อยมากค่ะ ต่อด้วยตับอีกครั้ง
ไม่ต้องกินแล้วนะ
ตับนี่หวานค่ะ มีความสด นี่ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง ตับค่ะ เลือกอะไรดี ลองหมูบ้าง นี่ค่ะ เอามาจิ้มน้ำจิ้มแบบนี้ อร่อยมากค่ะ ซ้ำอีกชิ้นหนึ่ง มาค่ะทุกคน กินด้วยกันนะคะ